ก็ได้พี่ทอม
โอเคครับผมมา
อ้าว
พี่มา
แน่
วางไปตรงไหนได้กงกันอ้ายไม่ผิดอ้าวพร้อมยัง
ไปนะดูด้วยกันไม่ใช่ได้
มาว่านั่นน่ะ
สดแล้ว
มา
มาแล้ว
แล้ว
สดอยู่นี่
เอามาแล้วกด
เห็นไหมเนี่ย
นึกว่ากันอีกรอบอีกแล้ว
อ่า
โอเค
สดสดไงมันสดอยู่นี่
อ้าว
ได้แล้วครับ
มาดูรีเลย์ตัวนี้
โอเคมาละ
รีเลย์นี่นะ อันนี้ก็คือรีเลย์ที่เราเห็นถามว่าช่างยนต์ไปใช้ได้ไหม
ได้
ช่างยนต์พวกช่างแอร์รถยนต์นะก็คือเป็นรีเลย์บอสอ่ะอันนี้ก็ห้าขาเห็นไหม
ห้าขา
ทำไมห้าขาไม่กลัว เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาเอามอเตอร์ไซค์ก่อน ทีนี้รีเลย์ตัวนี้ใช่ไหม
สี่ขา
ใช่ไหมสี่ขาใช่ไหมอาจารย์บอกว่าคู่นี้ใช่ไหม
คอย
คู่นี้คอยใช่ไหมเราก็เช็คก่อนว่าคอยขาดไม่ขาดเนี่ยเอามิเตอร์วัดยังไงโอ้โหพอพูดมิเตอร์เริ่มเครียดอีกแล้วไม่ต้องเครียด4 นาฬิกา เนี่ย4 นาฬิกาเนี่ย4 นาฬิกา เช็คความพร้อม ขึ้นดีไหม
นี่
ขึ้นดีอยู่พอแล้วอ้าว
ปรับพอแล้วก็ปรับ
จิ้ม ไม่ต้องเซ็ตทรงเซ็ตศูนย์อะไรเราไม่ได้อ่าน เนี่ยอันที่3จิ้มขึ้นไหม
กระดิกกระดิก
ขึ้นจบคอยไม่เจ๊ง
กระดิก
โอเคไหม ไอ้นี่มันเป็น NO อยู่แล้วจิ้มคู่หน้า contact ต้องไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเห็นไหม
จะขึ้นเจ๊ง
ขึ้นเจ๊งดิผิดปกติแล้วมันต้องไม่ขึ้นโอเคอันนี้คือ
สลับขั้วอาจารย์
ภาวะปกติ อันนี้คือคอย นะอันนี้คือหน้า contact อันนี้คือคอยนี่คือหน้า contact คู่นี้อ่ะทีนี้เราจะใช้ด็อกเตอร์ จริงๆถามว่าเราใช้แบตเตอรี่คีบไปดูได้ไหมได้แต่เอาเรามีด็อกเตอร์นี่มันต้อง ปักด็อกเตอร์ไปแล้วต้องเก็บตังค์ลูกค้าใช่ไหมเรามีเหตุผล ครับแล้วก็คีบเบ็ด ที่เบ็ดก็บวก
ติด
เห็นไหมเห็นไหม ที่บวกก็บวกสีแดงก็นำสีลบปึ้งเข้าไป นะครับแล้วเราก็ใช้สายเนี่ยที่เราใช้ test เหมือนเดิมนี่แหละนะครับเพียงแต่เอาที่เราเคย test อะไรครับเนี่ย test coil อ่ะ test coil ใช่ไหมฮะเราก็ใช้ตรงเนี้ยคีบก็ไปที่อะไรครับ
อุปกรณ์
ทดสอบอุปกรณ์
โอเค
แล้วไปที่อะไรครับทดสอบปั๊ม คำถามคือจริงๆมันคืออะไรนั่นเองเนี่ย จริงๆมันก็คือเอาสวิตช์เนี่ยมาผ่านนี่แค่นั้นเองเข้าใจไหมคือไม่ผ่านมันใช้นี่ก็ได้ อ๋อมันก็ไฮเทคหน่อยดิจะเก็บตังค์ลูกค้าใช่ไหมจริงๆมันก็คือเนี่ยเอานี่มาจิ้มนี่ก็ได้
เรียจิ้มเนี่ย
เหมือนกันแหละแต่แหมเราก็ต้องให้มันไฮเทคก่อนมันจะได้สั่งหยุดได้
ต่อไฟเลี้ยงมันก็ได้หนึ่ง
แล้วก็อะไรครับ ไฟผ่านคอย concept ผมอาจารย์ใช่ไหม
ต่อไฟบวกมันก็ได้
คอยคู่ไหนอาจารย์คู่ไหนก็ช่างของมันเนอะ เราไม่สนใจหรอก อันดับแรกเรา test ด้วยสามัญสำนึกโดยไม่ใช้มิเตอร์ก่อนก็คืออะไรครับไฟผ่านคอยลงกาว นะหน้า contact ทำงาน ไม่ทำหรอกก็เลยไม่ได้กด
ไม่สั่ง
กดมันไม่ทำ
เราก็คีบไปเลย แล้วเราก็สั่งถ้าเราเป็นต่อตรงมันก็ทำแล้วมันก็มีสวิตช์ตรงนี้ ดังไหม
ดังเลย
ดังนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ดังไหม
ดังครับดัง
เนี่ย
ตึก
เห็นไหม
ตึก
เห็นไหม
ดัง
ก็เหมือนมีสวิตช์อ่ะ เห็นไหม อ่ะพอดังแล้วเราก็สงสัยแล้วใช่ไหมทำจริงเปล่าวะเราทำงานดิ ทดสอบเรามิเตอร์วัด4 นาฬิกาเหมือนเดิมนะเรียนกับผมว่า4 นาฬิกาพอแล้วไม่ต้องคิดมาก ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นก็กดทำงาน
กด
กด
ความขึ้นแล้ว
ขึ้น
ขึ้นไหม
ต่อแล้ว
ขึ้นแล้ว
กี่โอห์ม มึงจะอ่านทำไมอ่ะ
เอาแค่กระดิก ก็เอาแค่ต่อ
ก็บอกให้ฟังว่ามันต่อก็ไม่ได้อ่านทำไมเรียนกันปวดหัวเรียน3
เอาแค่ต่อพอ
ชั่วโมงมันขึ้นไม่ขึ้นจบแล้วโอเคไหม ขึ้นไหม
ขึ้น
เอาแค่ต่อพอ
แล้วใครไม่ขึ้นมา
ลงมา
ห้องเรียนนี้ต้องขึ้นทุกคนนะไม่ขึ้นไม่ได้นะ
ยาวด้วย
ต้องยาวด้วยต้องห้ามสั้น ขึ้นไหมทอม
ขึ้นครับ
โอเคดีมากผ่าน อันนี้คือรีเลย์สรุปแล้ว ปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นกับเราอีกไหมถ้าเราไปเจอรีเลย์สีเทาก็ดีสีดำก็ดีช่างหัวมันนะครับ มันจบแล้วเพราะเรารู้มันจะดำมันจะเทามันจะเป็น PCX มันจะเป็นยามาฮ่าหาเหวอะไรก็ช่างมันเถอะเพราะเราเข้าใจไง ว่าวิธีการมันก็คือไฟผ่านคอยลงกาวหน้า contact ทำงานจบมันจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาหาไงแล้วแต่มันก็กลายเป็นไฟผ่านคอยลงกาวหน้า contact ทำงานส่วนรีเลย์มีกี่เยียนี่เป็นแบบรุ่นแบบนี้ช่างหัวมันเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนไปสร้างผมมีหน้าที่เอาตามอาจารย์กิตติศักดิ์เนี่ยแล้วมิเตอร์ก็เอาแค่นี้4 นาฬิกาเนี่ย จบแล้วนะไม่ต้องไปเซตตรงเซตศูนย์วัดโอห์มอ่านพัดแสงของเงาอะไรโอเคมันทำงานไม่ทำงานพอแล้วโอเคนะแต่ถ้าวันหนึ่งมันต้องอ่าน ก็ต้องอ่าน แต่วันนี้ไม่ต้องโอเคขึ้นไม่ขึ้นพอขึ้นไหม
ขึ้นครับขึ้น
โอเคดีมากถ้าไม่ขึ้นเรื่องใหญ่ จบแล้ว เดี๋ยวบางคนสงสัยเมื่อกี้ทำสีใดทำสีดำสีเทา
สีเทาครับเมื่อกี้สีเทา
สีเทาไม่สบายใจสีเทาสีดำเหมือนกันเปล่า นะครับอ้าวลองดูเหมือนเดิมครับ คีบข้างไหนข้างไหนก็เอาไว้เถอะมันก็คือคอยอ่ะ เราเข้าใจมันก็คือเข้าใจอ่ะ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรากดทำงานอยู่ป่ะ ตอนเริ่มต้นเป็นไงครับ
ไม่ขึ้น
เฮ้ย
จากนิ่ง
ขึ้นไหม ไม่ขึ้น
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 อ้าวเปิด
อาจารย์ต้องกดอีกครั้งหนึ่ง
กดได้ยัง
ทำงาน
ขึ้นแล้ว
ขึ้นไหม นู่นมิเตอร์นู่น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวก่อน
ขึ้นแล้ว
กดอีกที กดที่
กดอีกทีกด
กดอีกที ชัดเจนไหม
ยกสูงยกกล้องขึ้นมาอีกทีให้เห็นนิ้ว
อีกทีอ่ะ
อาจารย์เดี๋ยวขอ
ไม่ต้องแล้ว มีเสียงอาจารย์
อ่ะ จบแล้ว
เดี๋ยวเอาคนดู YouTube
เอาแค่หลักการก็รู้แล้ว ขึ้นไม่ขึ้นไปทำของตัวเองดูของผมโอ้สวยงามเลยแต่ตัวเองทำไม่เป็นต้องไปทำต้องไปใช้นะครับนะจบแล้วรีเลย์ ไม่เห็นจะมีอะไรยากเลย มันอยู่ที่เรารู้ไม่รู้แล้วก็เราทำอย่างทำได้หรือเราทำอย่างเข้าใจถ้าเราอยากทำได้อะเราอาจจะทำได้คันนี้ไงพอรุ่นต่อไปเอ้ามันเหมือนกันหรือเปล่าวะเอ้าเหมือนกันไงถ้าเราเข้าใจมันก็เหมือนกัน อ่ะเอาอีกตัวหนึ่ง
ห้าขาครับลองห้าขา
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เนี่ยห้าขาเนี่ย
อ่า
ก็กลับไปดูหน้าไหน
กลับไปดูหน้าเมื่อกี้
นี่ดูหน้าตารางดูนะใครที่มีตาราง
ขดลวด
เห็นไหมตารางก็อยู่หน้านี้เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
ดี
นะครับเนี่ย เราก็ต้องหาคอยให้เจอคู่ไหนอ่ะเนี่ยคอยคู่เนี้ย
ดี ดี
D กับ E
ก็คือ
E กับ D นะ E กับ D คือตัวไหนอ่ะ
คูโน
เนี่ยคู่เนี้ย ใช่ไหม
85 86
E กับ D เนี่ย ใช่ไหมเราก็ วัดก่อนจริงๆเราต้องวัดก่อนว่าคอยเจ๊งไหม ถ้าคอยเจ๊งไม่ต้องไปวัดแล้วคอยมันขาดเนี่ยยังไงคอยต้องต่อเนื่องอยู่ตลอด เห็นไหม
ขึ้น
ขึ้นอยู่แล้วทีนี้ไม่มีไม่ขึ้นถ้าไม่ขึ้นนี่เรื่องใหญ่นะขึ้นแล้วเห็นนะ ทีนี้คำถามคือไหน NONC
ก็ต้องมาดูให้อีกทีหนึ่ง
เราดูตรงนี้ A คือแนวที่มันขาดเพื่อนเขาเนี่ยใช่ไหมแล้วตัวกลาง B คืออะไร B คือ NC งั้นไอ้คู่นี้ A กับ B ก็ต้องขึ้นใช่ไหม ขึ้นเห็นไหมปกติ และนี่ก็ต้องไม่ขึ้นเห็นไหม ก็จบ จากนั้นเราก็
ต้องสรุปแล้ว
ตัวด็อกเตอร์เหมือนเดิมคีบอะไร
คีบคอย
คีบขั้วคอย
ED
มันเป็น interlock กัน มันเป็น interlock ซึ่งกันและกันอยู่ ตัวหนึ่งทำตัวหนึ่งต้องไม่ทำ ใช่ไหมตัวไหนทำวะเมื่อกี้
ตัว
ตัว
AB ทำ
AB
A B ทำ A B ทำ
ต้องเป็น AC แล้วอาจารย์เข้าใจไป
ก็รู้ไงเนี่ยนี่ A B ทำนะอ้าวเราก็กดไปปกติ ใช่ไหมอันนี้ คือปกติต่ออยู่ ใช่ไหมอ้าวเราก็เห็นกันจะๆเลยเดี๋ยวกดปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตอนนี้ปกตินะ
ยกสูงๆให้เห็นนิ้วผม
ตอนนี้ปกติอยู่
เห็นแล้ว
ตอนนี้ปกติอยู่นะครับ อ้าวตอนนี้ปกติอยู่อ้าวพอกด เห็นไหมมันก็จาก อีกที อันนี้ปกติพอกดอีกที จากก็แสดงว่าคู่นี้โอเค
โอเค
ผมมาคู่นี้ครับตอนนี้ปกติ
ก็ต่อดี
อือฮึ
เขาทำงานอยู่
ตอนนี้ทำงานอยู่
ปิดปุ๊บต้องไหม
เอาปิดก่อนที่
ปิด
กดที่โอเค
แบบนี้
โอเค
ดิ ตอนนี้นะนี่ปกติมันจาก ก็กดทำงานครับ
ต่อ
มันต่อ ปกติครับ
ไม่เสีย
ไม่เสีย
ก็ทำงานปกติ
เช็คได้นะ
ทางนี้
แล้วควรมีคำถามมาถามผมอีกไหมอาจารย์รีเลย์นี่เจ๊งไม่เจ๊ง มันแค่รู้กับไม่รู้ ใช่ไหมอ้าว ถ้าเกิดผมมีรีเลย์เนี่ย รีเลย์นี่เจ๊งเนี่ยอยากเอารีเลย์นี่มาใช้ได้ไหม
ได้
ได้
แต่เพียงแต่ว่ามันจะขั้วมันเข้าได้ไหม
ขา มันเหมือนกัน
แล้วคุณจะไปแปลงอะไรก็แล้วแต่คุณได้เหมือนกันครับถ้าคุณไปแปลงมันก็ได้เหมือนกันครับเนี่ยคุณไปแปลงเนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน
แล้วแต่ แปลงขา แปลงหางตาใหม่
เข้าใจยัง แต่คุณจะไปแปลงก็แล้วแต่คุณมันทำได้อ่ะเอามาดูกันครับตรงนี้อะไรเห็นกันชัดๆตรงนี้อะไร ใครตาดี
85
นี่ 85นี่86นะ
5
ครับ
นี่ 30 นี่ 85โอเคก็ไม่
ฝั่งนี้ 86นี่ 85
เข้าด้าน
เป็นไรจะ 86 85ก็เอาสักข้างหนึ่ง
คอยเป็นคอย
เป็นคอยเราไม่สนใจอยู่แล้วเป็นคอยก็เป็นคอย ตอนนี้มันตำแหน่งอะไรครับ
ตอนนี้
ยัง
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 นี่คู่ใน NC ใช่ไหม
อันนี้เปิดอยู่
NO นี่เห็นไหมนี่ 87A ไหมข้างในเนี่ย
ครับ
87
87ครับไม่มี
เนี่ยแล้วเนี่ย
A 30
แล้วเนี่ย
87
87A
อันนี้เหรอ นี่ A เหรอดูให้ดีมี A อยู่อันหนึ่ง
อันนี้ข้างบนนี้87ข้างล่างไม่เขียน
แต่มันต้อง 87 แต่มีเอฟ
ดูให้ดีดิ ดูนี้ก็ได้เนี่ยเรา ดู เห็นกันชัดๆนะ
ตาดีๆอ่ะ
87
อันนี้87อันนี้ไม่เขียน
อันนี้อาจจะเป็น NO ทั้งคู่ก็ได้ดูตรงนี้
โอเคครับพี่ตูน
ที่ตูด นี่มี 87A ด้วยเห็นไหมดูให้ดีครับมี 87 อันนึงแล้ว 87A อันนึงครับดูให้ดี มี 87A อันนึงอ้าวง่ายๆเราก็ดึงนี่ออกก่อนเราดึงจากด็อกเตอร์นี่ออกก่อน ให้เห็นชัดๆว่าปกติเป็นยังไง ไอเนี้ย NO นะครับ
จับนิ่ง
NO ทั้งคู่นี่
แล้วมันเสียนะครับ
เสียหรือเปล่าถ้าอย่างเงี้ยเสียแน่
เห็นไหม เสียแล้วครับลองดูนะครับถ้าเราดูรีเลย์ตรงนี้เขียนว่าไงดูไฟฉายส่งนี้
อันนี้เสียแน่
อันนี้ 87อันนี้ 87A
อันนี้เจ๊งนะฮะเห็นไหม
ไม่ขึ้นเจ๊ง
นี่87นะครับ NO เห็นไหมมันไม่ต่อ อันนี้ 87A มาดูครับถือไว้ ปึ้ง อันนี้30อยู่ไหน
30อยู่นี่
เห็นไหมครับ NO ทั้งคู่
ไม่ขึ้น
ไม่ใช่แล้ว เข้าใจยัง
มันต้องเสียขาหนึ่ง
เราลองต่อดู นะครับไหน
ที่ไฟขาบวกไม่ขาย
อันนี้30แน่นะ
เดี๋ยวผมจับนี่ให้ดีๆอ่ะ
ดูดิ 30แน่นะ
30อยู่ขวาอาจารย์
30 อยู่นี่ครับ
อยู่นอกนะฮะ
เนี่ยมันเขียน
เห็นอยู่เหรอเนี่ย
อยู่ 30 แล้วเนี่ย
30นี่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
30
งั้นนี้ ตอนนี้ไม่ขึ้นปกตินะตอนนี้ไม่ขึ้นนะพอผมไป test เพราะมันอาจจะสับสนตรงที่ว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานอยู่ใช่ไหม test ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะ ก็ปกติเปิดอยู่ปกติเปิดอยู่พอกด
กด ทำไมขึ้น
เห็นไหมเป็น NC เป็นกลายว่าทำงานทั้งคู่ต่อทั้งคู่
เจ๋ง
เข้าใจไหม
เจ๋ง
เห็นไหมฮะ อย่างนั้นนี้มันก็กลายเป็นอะไรครับหน้า contact แบบจริงๆแล้วคือ NO ทั้งคู่นะเนี่ยเข้าใจยังเป็นหน้า contact NO ทั้งคู่
จ่ายไฟออกให้
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นไปได้ว่าไอ้ตัวนี้เขาอาจจะเขียน ผิดมา
โอ้ยปิดเลยเหรอครับ
น่าจะเป็น87ทั้งคู่
ใช้ขั้วไหนก็ได้นะ
ใช่ไหมฮะก็คือสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยไปคุมสมมติอาจจะไปคุมมอเตอร์สตาร์ทตัวหนึ่งแล้วไปคุมแต่ตัวหนึ่งแต่ว่าต้องเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานพร้อมกันนะทำงานร่วมกันพร้อมกัน
ตัวหนึ่ง หรือว่าตัวไหนก็ได้
อาจจะเป็นไฟหน้า หน้าซ้ายหน้าขวาเป็นไปได้ นะครับอันนี้เขาเรียกว่า NO ทั้งคู่ เข้าใจยัง แต่ถ้าเป็น ตัวนี้เป็น NONC เขาเรียกว่า interlock relay ลักษณะของ interlock กัน ส่วนตัวนี้อันนี้เห็นไหมเป็นรีเลย์ชนิดหนึ่งเห็นไหมเขาเขียนชัดเจนเลยเป็นไงครับนี่อะไรเอาไฟฉาย นี่อะไร
อันนี้บอสของรถยนต์นั่น
เขียนไหม อันนี้คอย
บอสของรถยนต์
เห็นไหมคอยอันนี้คอยอันนี้อะไรครับ
ไข่พ่วง
NO เนี่ย NC อันนี้ common นี่อะไร NO เนี่ย NO อ่ะลองดูนะผมเช็คคอยก่อน เนี่ยคอยหาคอยเจอคอยขึ้นไหม
ขึ้นไม่ขึ้น
เนี่ยอย่างเงี้ย
เอาขึ้น
ขึ้น
คอยขึ้น ทีนี้ก็อันนี้ common นะมันสีมันอยู่แปลกๆเพื่อนอ่ะ common อันนี้ก็ NO
ขึ้น
NO ขึ้นได้ไง
NG ไม่ขึ้น
แล้วผมอ่านผิดหรือเปล่า ดูชัดๆดิ อ๋อนี่ NC ใช่ไหม
อืม
ส่วนนี้ NO อ่ะ อันนี้
ขึ้น
NC อันนี้
อืม
NO นี่ NC นะข้างในนะ
ครับ
อ้าวผมก็จ่ายไฟเหมือนเดิม
คีบคอย
จ่ายไฟเหมือนเดิม
ถ้าอย่างนี้ใช้
ใส่ใจนะการทำงาน
อ๋อเมื่อกี้มันกดทำงานอยู่หรือเปล่า มันกดทำงานอยู่หรือเปล่า
ใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟ
ลองดูนี้ก็ได้ครับ
กดอยู่
มันกดอยู่ไง
ไม่ทำงาน
กดไปดิ โอเค กด โอเคกด โอเค อีกคู่หนึ่ง งี้เจ๊งไงตัวเนี้ยเดี๋ยวนะ
หางไม่ได้ขึ้นเลย
ไม่มีการไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับคู่นี้มีปัญหา
อาจารย์ครับผมขออนุญาตครับ
ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการที่เราสามารถที่จะไปความรู้เนี่ย ไปทดสอบกับรีเลย์ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าในมอเตอร์ไซค์เราตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือแบบนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อีกตัวนึงเมื่อกี้ไม่ได้ทำทีนะตัวนี้คืออะไรครับ รีเลย์
กับสตาร์ท
สตาร์ท วัดคอยก็คือคู่เล็ก ขึ้นใช่ไหม ขึ้น ตัวนี้ก็เป็น NO อยู่ใช่ไหมก็ไม่ต่อ ถูกไหม พอไม่ต่อปั๊บถ้าเราคีบเข้าไป ทีนี้ออกเบรกเป๊บไปก่อน คีบเข้าไป แล้วกดปุ่มครับ อีกที เห็นไหมฮะ กดอีกที สรุปว่าทำงานก็คืออยู่ตรงนี้ครับ เริ่มการทดสอบเห็นไหมตัวเขียวอยู่นี้ใช่ไหมถ้ากดอีกที อันนี้คือหยุดการทดสอบให้เราดูที่สีเขียวๆเป็นหลัก ว่าตอนนี้เราทดสอบหรือไม่ทดสอบงั้นตอนนี้เราดูที่หยุดการทดสอบเข็มไม่ขึ้นก็แสดงว่าเป็น NO โอเคไหมครับ แค่นั้นเอง เห็นไหมฮะ
ไม่ยาก
มันไม่ยากอ่ะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเรียนแบบเข้าใจไม่ใช่เรียนแบบ
จำ
เคยทำแบบนี้ได้ แต่เราไม่เข้าใจตรงนั้น นะครับ
ไม่ถ่ายใช่ไหม
โอเคนะ
ไม่ถ่ายเห็นใช่ไหม
ได้ไหม
เห็น
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ